เชลซีเอาอีกแล้วนะครับนะโดยล่าสุดเนี่ย ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเชลซีแสดงความสนใจในตัวซิมงอาเดงกานะตัวลุกของไบรตันหลังจากมีการส่งแมวมองมาซุ่มดูฟอร์มนะโดยนะแข้งวัย 21 ปีนะได้มาอยู่กับนกนางนวลเมื่อปี 2022 นะแต่นะยังไม่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรและถูกปล่อยให้ไปกับแชงซิลรันนะทีมในเบลเยียมใช้งานนะซึ่งนะเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะโดยการทำไป 15 ประตูกับ 15 แอสซิสต์นะจนทำให้ปีนี้ได้รับโอกาสจากโรแบร์โตนำนาแบเซนบี้นำนะให้อยู่ในทีมชุดใหญ่นะครับนะซึ่งนะทางพี่สิงห์ฟ้าเรานะครับนะ เล็งหัวไว้แล้วนะต้องการแน่ๆนะสำหรับนะในตลาดฤดูหนาวที่จะถึงนี้นะผมว่ามีโอกาสสูงมากๆนะที่เชลซีจะทำสัญญาขอซื้อมานั่นเองนะแม่ ไม่ได้ก็จะซื้อนะไม่รู้ซื้อไปแล้วไปเจ็บอีกหรือเปล่านะครับนะสำหรับทางเชลซีนะครับนะ